สนับสนุนโดย SME Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร 02 105 7777
ครับช่วงที่ 3 ของรายการนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบนะครับคุณนุ้ยครับอาจารย์หลุยยังอยู่กับเรานะครับ
ใช่ ยังอยู่กับเราค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่หลายท่านติดเรื่องว่าทำ e-commerce แล้วติดหรือทำ
ใช่
eBay แล้วติดทำยังไง
ผู้ชมทางบ้านรอคอยเลยเพราะบางทีทำติดปัญหาไปต่อไม่ได้อยากรบกวนกูรูเนี่ยค่ะช่วยเคลียร์ให้หน่อย
ครับ ครับ ใช่แล้ว
เริ่มคำถามแรกเลยไหมคะอาจารย์
ครับอาจารย์หลุยพร้อมไหมพร้อม
ครับเชิญเลยครับ
พร้อมไหมคะ
ไหมครับพร้อมไหมครับโอเค
พร้อมครับ
มาดูคำถามแรกกันเลยค่ะจากคุณกนกออนค่ะรามอินทรานี่เองไม่ไกลจากที่นี่เลย
ครับ ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะขายอะไรบน eBay คือฟังแล้วเห็นโอกาสแต่ไม่รู้ไอเดียจะขายอะไรล่ะอาจารย์ช่วยเป็น
ครับ
guideline ให้หน่อยได้ไหมจะเริ่มต้นยังไง
โอ้โห เสริมคุณนุ้ยเลยครับอันนี้เป็นคำถามแบบว่าเรียกว่าทั้งประเทศเลยครับ
ยอดฮิตยอดฮิต
ยอดฮิต
ยอดฮิตเลยนะครับนะครับอาจารย์หลุยให้
อยากทำแต่ไม่รู้
สำหรับคนใหม่เลยนะครับมี
แนวทางยังไงครับอาจารย์
แนวคิดอยู่สองแนวเลยครับ
ครับ
แนวคิดแรกก็คือ
ครับ
เราขายของที่เราอยากขาย
ขายของที่เราอยากขายโอเค
แนวคิดที่สองก็คือเราขายของที่คนเขาอยากซื้อ
ครับ ขายของคนอยากซื้อ
โอ้มีแนวคิดแบบนี้ด้วย
มีแนวคิดสอง
แล้วสองแนวคิดมันเหมาะกับแต่ละคนยังไงบ้างมีไหม
แนว ครับ
อ่า
ก็แนวคิดเราอยากขายอะไรเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วมีสินค้าของตัวเองอยู่แล้วนะครับ
ครับขายเสื้อผ้าขายพลอย
มี
มีสินค้าตัวเองอยาก
อ่า
ใช่ใช่
ผลักออกไปตลาดโลกอัน
อ่าครับ
ครับ
นี้คือ
การขยายตลาด
แนวคิดแรก
ครับ
แนวคิดที่สองนี่ก็คือเรายังไม่มีสินค้าของตัวเอง
ครับ
อืม
ทำงานประจำอยู่อ่า
เราต้อง เราต้องรู้ดูก่อนว่าคนเขาอยากซื้ออะไร
อื
นะครับ
ม
อ๋อ
พอคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอ้โหสินค้าที่คนอยากซื้อมีมาก
ครับ
นะ
ก็แสดงว่าที่ชมรมมีสอนเรื่อง
เยอะ
สอนเรื่องแนวคิด
นี้ เรื่องว่า keyword อะไรหรืออะไรที่ลูกค้ายอมจะจ่ายเงินอย่างนี้
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
เหรอคะ
ครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
สอนว่าสินค้าอะไรบ้างที่คนเขาอยากซื้อ เขาเรียกวิชานี้ว่า
อ่า
Data Mining นะครับก็คือการ
Data Mining
ค้นหา
ขุดค้นข้อมูลเชิงลึกนะครับ
เออ หาสินค้าที่ลูกค้าอยากจะซื้อ
ครับ ใช่ครับอันนี้เขาเรียนกันเป็นวิชาเลยนะ
อืม
โอ้แค่ฟังก็
ครับ
ครับ
อยากเข้ามาเรียนแล้วเพราะอะไรล่ะที่ลูกค้าอยากซื้อ
โอ้โห ถ้าฉัน
ครับ
เชื่อ
รู้นะฉันรวยแน่นอน
พอเรียนเสร็จเนี่ยเกิดปัญหาใหม่ครับนุ้ยครับ
ครับ เป็นไงครับ
เรียนแล้วเกิดปัญหาด้วยเหรอคะอาจารย์
ครับ ไม่รู้จะขายอะไรก่อน
ไม่รู้จะขายอะไรก่อน
Happy problem อีกแล้วโอ้โหครับ
อีกเยอะ เยอะมากๆครับ
นะ
ถ้าเจอปัญหานี้นี่
พวกเราสบายมากเลยนอนหลับสบายปัญหานี้นอนหลับ
สุขใจเลย สุขใจเลยเนาะ
ครับครับ
สบายนะครับนะ
เคลียร์
เชิญ
ครับโอเคครับ
เนาะคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ไม่ได้มีสินค้าอยู่ในมือจะทำอะไรเคลียร์นะคะ
ครับ
ทีนี้คำถามที่สองค่ะคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามของคนที่ซื้อเข้ามาทำตลาดบ้านเรามากกว่าจากคุณศิริลักษณ์จตุจักรค่ะ
ครับ ครับ
จะซื้อสินค้าบน eBay ค่ะอาจารย์
ครับ
อือหือ
มีขายอยู่หลายเจ้าเลยทีเดียวราคาก็แตกต่างกันด้วย
ครับ
แล้วจะดูและก็จะรู้ได้ยังไงว่าเจ้าไหนของดีมีคุณภาพแล้วมีวิธีการดูไหมคะดู seller
โอ้โหอย่างนี้นี่ถ้าเกิดคนใหม่ๆนี่งงเลยนะ
โอ้ งงเลย
อ่า แล้วจากประสบการณ์ของอาจารย์ทำยังไงครับดูว่าคนนี้คนขายคนนี้ซื่อสัตย์หรือเปล่าของมีคุณภาพหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
อ่า
ก่อนอื่นนะครับ
ครับ
เราต้องเช็คก่อนเลย3เรื่อง
ครับ
นะครับเรื่อง
สามเรื่อง
สามเรื่อง
แรกก็คือ
นะคะ
ครับ
เขามี positive feedback เนี่ยมากกว่า 98% หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไอ้ feedback นี่มันมายังไงไปยังไงครับเนี่ย
feedback นี่คือ feedback คือ ทุก account นะครับการซื้อการขายอ่ะทุกร้านค้ามีคนให้
ครับทุกร้านค้าใน eBay เนี่ย
feedback กัน
เวลาซื้อขายกันเห็นของถูกใจปั๊บเขียนไปชม
นะ อ่า
ให้หนึ่ง feedback
คือคำชม
ใช่
อ่า
feedback คือคำชม
คำชม คือคะแนนสมมุติว่าผมมีลูกค้าซื้อผม100เจ้า
ครับ คะแนน ครับ
นะแล้วก็เขาให้ ทุกเจ้าให้บวกผมเลย
ครับ
อืม
ผมก็จะได้ positive feedback 100%
อ๋อเป็นอย่างนี้
100%
นะครับ
นี่เองแล้วยังไงเช็คยังไงอาจารย์
ถ้าเกิด100คนให้มานะครับเต็มหมดเลยนะครับคนที่101ก็
ครับ
กล้าซื้อกับผมละ
อ๋อ
ก็เกิดความน่าเชื่อถือนะครับ
อ๋อเป็นความน่าเชื่อ
เหมือนมั่นใจ
ครับ
ถือ
อ่า
ว่า
ครับ
ลูกค้าที่จะซื้อก่อนลูกค้าที่เขาซื้อขายไปก่อนเราเนี่ย100คนเนี่ยได้รับของที่ดีของมี
ครับ
ใช่
มี
คุณภาพ
เขาชม
คุณภาพ
พอเราจะมาเป็นคนที่101ว่างั้นเถอะ
เราครับ
ครับ
เรียกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่หนูทดลองนะ
แน่นอน
<laughs> มี
ครับ
อ่า
คนซื้อไปก่อนหน้าเราแล้วก็ได้ของดีมีคุณภาพด้วย
ใช่แล้ว เมื่อกี้เพิ่งข้อเดียวนะ
ก็เดียว
อีก
โอ้
ครับ
สองข้อ
โอ้ย
<laughs> อีกสองข้อ ไงครับอาจารย์
ก็คือมาตรฐาน eBay บอกคนที่ไว้ใจได้ positive feedback ต้องสูงกว่า 98%
สูงกว่า98เรียกว่าลูกค้า100
ครับแล้วก็
98%
คนใ
ครับ
มองจุดนี้ก่อนเลย
ห้คำตำหนิมาได้
ครับนี่ ครับ
สองท่านก็
ใช่
อ่า
ยังถือว่าขายได้อยู่แล้วก็มีคุณภาพนะคะ
โอเค แต่ว่าอาจจะเจออุบัติเหตุบ้างเล็กน้อย
อ่
ครับ
อ่าครับ
า
จุดที่สองที่มองก็คือเราดูว่าร้านนี้เป็น professional เปล่าเขาขายแบบนี้มานานหรือยัง
ดูยังไงอาจารย์
ดูยังไงคะอาจารย์
ดูจำนวนลูกค้าของเขาครับ
อย่างเช่นยังไง
นะใน Account ของเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีวงเล็บข้างหลัง
ครับ
ในวงเล็บ
ค่ะ
ครับ
ข้างหลังคือจำนวนตัวเลขของลูกค้า
วงเล็บข้างหลังนี่คืออยู่ด้านหลังชื่อร้านเขาเลยไหมคะอาจารย์
และ ชื่อ ID ของเราครับ
สมมุติว่าหลุยช็อปวงเล็บ1,000แปลว่า
ก็มีลูกค้า 1,000 คนแล้ว
หลุยช็อปมีลูกค้าไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
1,000 คนโอเค
แบบนั้นเลยครับ
พอมีเยอะๆนี่ถือว่าดี
ก็เยอะๆดีครับเป็นมืออาชีพ
ครับถ้ามี
นะครับ
อ๋อ
สองนะครับอาจารย์
มีสองก็เพิ่งขายได้
เสียวหน่อย
มีลูกค้ามาสองคนอ๋อ
สองคน มีเสียวนิดนึง
อ๋อ ก็เรียกว่าเลือกซื้อกับสินค้ากับ
ครับ
seller ที่มีแต้มเยอะ
คะแนน
มีแต้มเยอะ
คะแนนเยอะๆ
เยอะๆ
ครับ
ใช่
นะคะอ๋อ
อันที่สามอาจารย์ยังไม่หมดเลย
อันที่สามอันนี้สำคัญนะครับต้องดูว่าเขาส่งเมืองไทยหรือเปล่า
อ๋อเช็คก่อน
ครับ
อ๋อ
เพราะ
เช็คก่อน
บางคนส่งบางคนไม่ส่ง
บางตัวสินค้าบางตัวเขาไม่ส่งเมืองไทยครับ
แล้วที่ไม่ส่งเมืองไทยเพราะอะไรคะอาจารย์ไม่ใช่ทุกคนส่งเมืองไทยเหรอคะ
ครับก็อาจจะไม่สะดวกที่จะส่งเมืองไทยนะครับ
อ๋ออาจจะมีข้อ
อาจารย์
จะ
จำกัด
ครับคำว่าไม่สะดวกนี่กว้างมากเลยครับอาจารย์
ขายเฉพาะใน ขายภายในประเทศเขาจะขายเฉพาะใน
ยังไงครับ
USA อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อแบบว่าส่งต่างประเทศไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกอ่ะอย่างจริงละเออเนอะ
อ่าครับ
โอ้ยแต่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมนุ้ยมีประสบการณ์พอจะนึกออกแล้ว
เออ อ้าวยังไงยังไง
เคยมีลูกค้า
ครับ
จะคืนของนะคะแล้วก็เขาจะส่งของตีกลับมาหานุ้ยตอนที่ส่งไปนะคะของชิ้นเดียวกันเนี่ยเราส่งไปไม่ถึงร้อยน่าจะ80กว่าบาทนะคะแต่ตอนใช่ค่ะแต่ตอนที่
ครับ ครับ ค่าขนส่ง80 กว่าบาทครับ
ลูกค้านะคะคืนของเรามามีค่าขนส่งนะคะ
ครับ
สูงถึง10 13 13เหรียญ
ครับประมาณเกือบ 400 บาท
เป็นเงิน ใช่ค่ะราคาแตกต่างกันมากเลย
ครับ บางทีเขาเลยอยากจะขายในประเทศของเขาเองเพื่อจะได้ไม่ต้องเจอปัญหาว่าส่งข้ามประเทศภาษีแพงหรือว่าไม่ใช่ภาษีแพงพูดผิดค่าขนส่งแพง
โอ้คิดว่าอย่างนั้น ค่าขนส่งอืม
ใช่ไหมโอเคก็แปลว่าเขาก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
เนาะ อ๋อ
ใช่ไหมครับนะโอเคโอ้โห
เคลียร์เนาะอันทีนี้
อันนี้ตอบยาวเลยโอเคครับ
ยาวเลย
ยาว
ต่อเลยครับคุณนุ้ยครับ
เราจะหมดเวลา
เออน่าจะได้สองคำถามค่ะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ เพราะยาวอ่ะแต่ว่าก็ละเอียดเพื่อ
ครับ
ผู้ชมทางบ้านก็จะได้เคลียร์ไปด้วยเนาะว่าทำตรงนี้ติดตรงนี้ไปยังไงก็ต้องให้ละเอียดหน่อยแต่ที่นี้
ครับ ถ้าอยากถามกันยาวๆทำไงอาจารย์ครับ
ครับ
เออ
อยากถามยาวๆทำไงครับ
มาร่วมสัมมนาเลยครับหรือมาที่ชมรมเลยครับ
มาสัมมนาเลย
อืม
ครับ
ถามกับเราตรงๆก็ได้ครับ
หรือมาเจอคน
ได้ใช่ไหม
ครับ
เก่งๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ชมรมเรา
วันไหนคะอาจารย์และช่องทางไหนคะ
ครับให้อาจารย์หลุยช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยดีกว่าวันนี้นะ
อืม
ครับที่ไหนดีครับอาจารย์
ครับ ก็มาที่ ชมรมคลัก eBay นะครับหรือว่าคุณพิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็วงเล็บ
ครับ ครับ
eBay นะครับส่ง SMS มาที่ 4221309
ครับ
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณอาคาร JJ Outlet ชั้น 3 ส่ง SMS สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ 422-1309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น
ส่วนสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วเราทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่อย่าลืมนะคะ
ครับ
เศรษฐีมองเห็นโอกาสค่ะคนที่เห็นโอกาสก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ที่มากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์สัปดาห์นี้พวกเราลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่
ครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ